กราบสวัสดีผมทุกท่านนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับผม Tim Gamer นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นทีม แฮร์ธ่าเบอร์ลิกแฮร์ธ่าเบอร์ลิกกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ผมจะให้เข้าเกมเลยนะครับ อืมบาเยิร์นมาถึงก็เสร็จแล้วครับ นี่นะครับ ทีมนี่นะครับ เข้าเลยเกมเลยนะครับ นี่ครับตัวคนด้วยนะครับ เข้าเกมเลยครับ เพื่อไม่เสียเวลาครับ เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ ใครจะให้มันก็บอกผมด้วยนะครับ แต่ผมขอปรับหน้าจอไปนึงนะครับ เพราะว่า เมื่อกี้ผมวันนี้เกินไปหน่อยครับ นี่ครับมาครับเคลียร์มาครับบอลอยู่ที่ ครับ เล่นกันได้ดีนะครับวันนี้บาเยิร์น เอาแล้ว ยิงลูกนี้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ บาเยิร์นนัดนี้ครับเป็นทีมเหย้านะครับใครเชียร์ทีมไหนก็บอกผมด้วยนะครับ โอ้ ผมเชียร์บาเยิร์นครับ ใครเชียร์ทีมไหนก็บอกผมด้วยนะครับ ใครให้ผมทำทีมอะไรก็บอกผมใต้ด้านล่างเลยนะครับแต่ถ้าทีมไหนไม่มีที่ผมบอกที่ซูซีกลับมาแล้วนะครับถ้าทุกคนเข้าไปดูทุกคนจะรู้เองนะครับ ให้ดูให้จบเลยนะครับแล้วก็ฟังที่ผมพูดด้วยครับมันทุกคนจะรู้นะครับว่าผมพูดว่าอย่างไรบ้างครับที่ผมว่า ที่ผมว่าเวลาใครจะขอคลิปอะจะขอ ให้ผมทำคลิปอะไรอะให้บอกให้บอกครับถ้าอันนั้นนะครับให้ฟังเองนะครับเฮ้ยลูกนี้ไม่เข้าครับเรียบร้อยครับมายิงเข้าทีหลังครับ ครับบาเยิร์นมิวนิกครับ ได้มาแล้วครับหนึ่งลูกแล้วครับ บาเยิร์นมิวนิกครับลูกนี้ โอ้โหไหลลูกนี้มาสวยงามมากครับแต่อันนี้ไปหน่อยนะครับ ได้อยู่ครับ ใจดีลูกนี้อือ เอาละ บุกอีกที่กระดกบอลลูกนี้ครับ ไม่เป็นไรครับถอยลงมาตั้งรับกันต่อเลยครับ เคลียร์ข้างหน้าครับ ลูกนี้เขาเคลียร์ออกครับ เล่นได้ดีนะครับ ทีมเขาครับ ทีมแฮร์ธ่าเบอร์รี่ครับ เล่นได้ดีมากเลยครับ ครับอืม เคลียร์มาลูกนี้โอ้โห ครับนอกกรอบเลยโอ้โหเรียบร้อยครับ รับนอกกรอบลงไปแล้วครับ ใบเหลืองใบกินครับ ลูกนี้ครับ ให้ อันนี้ครับ อ้อมเลยโอ้ตัวเล็กๆเลยครับ เห็นนิดหน่อยเรียกโอ้โห นึกว่าเข้านะครับลูกนี้เรามาดู กัน ปั่นได้ดีครับ ไม่เป็นไรนะครับเขาเปิดยาวมาครับลูกนี้ ได้มงอ้าว วิ่งมาครับ จ่ายลูกนี้ เอาครับ พยันบุกขึ้นมาลูกนี้จ่ายทะลุโอ้โหลูกนี้โอ้โหล้ำหน้าไปครับ จ่ายทะลุมาดีแล้วนะครับแต่ล้ำหน้าไปก่อน หมุนมาทางนี้ครับ เจอเบสนะครับ โอ้หมดครึ่งแรกไปครับบาเยิร์นก็นำไปก่อนนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เข้ามาดีรอเลยนะครับก็เข้าเกมกันต่อเลยครับ เขียนมาครับบาเยิร์นเขียนมาครับ แฮทาเบอร์ลิงครับลิก เอาละลูกนี้ ปั่นลูกนี้ครับ ปัดไม่ได้ครับ เปิดเปิดฟรีขึ้นมาครับลูกนี้ เปิดมาได้ดีครับ ได้ดีครับ ให้เพื่อนครับ ให้เพื่อนอีกทีครับ มาเยิร์นนัดนี้โอ้ตรงกลางว่างโล่งครับ ยิงลูกนี้ข้ามคานครับ ยิงสอยนกครับ บาเยิร์นครับยิงสอยนกครับมงมาลูกนี้มงดีครับเอาครับบาเยิร์นมาอีกทีครับ เรียกว่า ล้ำหน้าแล้วนะครับล้ำหน้าแล้ว เอาไม่ล้ำนะครับยิงครับลูกนี้เอ้า ยิงติดด้วยครับ เสียดายมากครับลูกนี้เลวานดอฟสกี้ครับ บาเยิร์นได้บุกครับเอ้าเลวาน ไม่มีเพื่อนขึ้นมาเติมก็ยิงเองนะครับเพื่อนขึ้นมาเติมแล้วนะครับแต่ไม่แจกครับตัวเองบอกว่าขอยิงเองครับ แต่มีช่องนิดเดียวเองครับเอาครับเลวานดอฟสกี้ไม่มีเพื่อนนะขึ้นมาครับ อืมหลอกมาได้สวยครับ เปิดมาลูกนี้ วิ่งมาดิเปิด ยิงหรือเปล่าครับเรียบร้อยครับ สองประตูต่อศูนย์ครับ ลูกนี้เล่นท่าหมุนตัวไม่ได้ดีครับให้ดูภาพซ้ายอีกทีครับเรวานใจมาได้สวยครับดูครับ ถ้าใครอยากดูก็ดูนะครับอีกทีครับเรียบร้อยครับแค่นี้แหละครับ ก็เข้าเกมมาต่อครับ เอาละครับ หมุนตัวเองนะครับชอบเล่นท่าครับผมอ่ะ อ๋อแต่ไปไม่ได้ครับตอนนี้ เรียกว่าบีบเข้าไปอ้าวไปด้วย แต่โดน มากระแทกครับด้านหลัง ก็กดข้ามเลยนะครับ ก็ทุ่มไกลเข้ามาตรงนี้หวังว่าจะให้เพื่อนครับ อ้าว ปั่นไม่โอ้โหลูกนี้ ยิงไปเลยครับ บาเยิร์นมิวนิกครับครับ มาอีกแล้ว เลวัน เปิดซ้ายเข้ามาอุ้ยลูกนี้สวยมาก อืมแต่ยิงอย่างไม่ดีเลยครับรอเข้ามาดีแล้วครับ ถ้าได้ก็ได้ฟรีคิกหรือนั่นนะครับโดนสไลด์อ่ะเพราะว่าเอาบอลก่อนนะครับแต่ พอดีว่าผมกดไปดูตัว เอ ครับมันก็เลยยิงเลยครับ เปิดใส่มาลูกนี้อ้าวเรียบร้อยครับหมดเวลาไปครับ บาเยิร์นก็ชนะไปได้นะครับสองประตูต่อศูนย์ครับ อือหือ ออกช่อง วี วี ที วี นะครับวันนี้บาเยิร์นกับ ทาแฮบะทาแฮมทาเบอร์ลิงครับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ